ครับผม
ก็ จะเปลี่ยนเป็นจับไข่งูเห่างูไอ้ไข่งูเหลือม
ไข่คุย ไข่งูเหลือม
จะไข่งูเห่าก็ไม่ใช่ไข่งูแล้วไข่งูเห่าคล้ายกันไหม
ไม่ใช่ ไข่งูเห่าก็จะมีลักษณะเล็กกว่านี้ครับ
เล็กกว่าแต่คล้ายอย่างนี้ใช่ไหม
เล็กกว่า คล้ายๆกันครับ
อย่างนี้แปลว่าไข่ที่ไหนก็แล้วแต่ที่มันแปลกๆอย่าไปยุ่งกับมันเลย
อย่าไปยุ่งกับมันคือจริงๆคืองูเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่แปลกเหมือนกัน มันมีทั้งงูต้นไม้ที่อาศัยอยู่ต้นไม้สรีระก็เป็นแนวยาวๆแบบสามารถที่จะไปกิ่งนู้นกิ่งนี้ได้
ครับ ครับ ครับ
งูทะเล
อ่าฮะเอ้ยงูทะเลอ่าฮะ
งูน้ำจืด
ครับ
งูกินปลาน้ำจืดงูหัวกะโหลกงูสายรุ้ง
น่ากลัวงูกินปลาน้ำจืดอ่ะสั้นๆป้อม
ใช่ครับแล้วก็มีงูดิน
ๆอ่าฮะ
อ่า
งูดินนี่กัดตายไหม
ไม่ตายครับ
เอ้ยทำไมเขาบอกผมเคยเห็นเหมือนกันนะ
อ่า
ที่มันชัยขึ้นมาเหมือนกับไส้เดือนอ่ะ
ครับอันนั้นพยาธิหรือเปล่าครับ
อย่างเงี้ย ไม่ใช่ตัวใหญ่เหมือนกันตัวขนาดนิ้วขนาดปากกาน่ะพวกผมเนี่ยตัวนี้อันตรายมากเลย
<laughs> ครับใช่ใช่ ครับ
ตัวเล็กๆขนาดเนี้ย
อ่า
ตัวนี้อันตรายมากกัดตายด้วยนะ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ผู้ใหญ่ก็จะ ให้ความระมัดระวังไว้ก่อน
อืม
นะครับแต่บางอย่างเราก็ ถ้าเราโตขึ้นมาเราก็ศึกษา
ครับ
นะครับว่าอะไรมันสมควรจะเล่นสมควรไม่สมควรจะเล่นอะไรประมาณนี้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนอกจากการที่จะเราควรจะหนีห่างจากเขานะครับก็คือต่างคนต่างไปเขาก็ต่างคนต่างไปเหมือนกันเพราะเขาก็รักตัวชีวิตเขาเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับผม
ก็อยากจะสอบถามเรื่องการทำรายการ
การทำรายการ
อยู่ปากกาเคเบิล มากี่ปีแล้ว
อ๋อก็ประมาณสักน่าจะ2 ปีโดยประมาณปีกว่าๆ 2 ปีนะครับตอนนี้ก็มีรายการบ้านงูยิ้ม
2 ปีแล้ว 2 ปีปีกว่า 2 ปี บ้านงูยิ้ม
แล้วก็กำลังจะมีอีกรายการหนึ่งรายการบันทึกไทยครับ
เป็นยังไงครับ
อันนี้ก็พี่เก่งก็จะเดินทางไปหาคนไทยที่มี สุดยอดรายแรกแปลกใหม่ไทยแท้เหมือนกินเนสบุ๊กของเมืองไทย
ฮะแล้วจะทำไหวเหรอ
ก็ทำไปหลายตอนแล้วกำลังจะ on อยู่แล้วกำลังจะ on อยู่อาทิตย์2อาทิตย์นี้แหละ
เหรอ
นะครับผม
คนไทยที่ทำอะไรแปลก
ใช่ใช่อย่างเช่น
ๆอืม
มีคนคนหนึ่ง ขี่จักรยานไปถึง อเมริกาเพื่อเรียน ขี่จักรยานไปอเมริกานะ
ครับ
ไปเรียน มีคนแขนเดียวขี่จักรยานทั่วโลก
คนไทยเนี่ยเหรอ
นะครับคนไทยนี่แหละครับ
คนไทยขี่จักรยานไปอเมริกาเพื่อไปเรียนหนังสือ
ทั่วโลก 3ทวีป แล้วก็มี เรียนหนังสือเมื่อ 20 ปี
เป็นคนจังหวัดอะไรล่ะ
น่าจะกรุงเทพนะครับคืออันนี้ต้องคอยดูติดตามดูเลยในรายการเลยบันทึกไทย
อ๋อ อ่า เออ เออเออแปลกแปลก
นะครับผมแล้วก็มีพวกนักสะสมต่างๆอย่างเช่นเมื่อล่าสุดเนี่ยไปถ่าย นักฟุตบอลอาชีพสะสมรองเท้าสตาร์ทยี่ห้อ Adidas นะครับ มากที่สุด
อือฮึ
จำนวน109 คู่
อือฮึ
นะครับเรียกว่าวางเรียงกัน
อือฮึอืมก็ดีนะรายการแปลกแปลกมากชอบเลยแต่ตายผมก็ชอบอยู่แล้วนะเรื่องแปลกๆแล้วก็
นะครับแล้วก็ แปลกครับ คือที่ทำรายการนี้เพราะว่าได้เที่ยว
เอาแล้วเวลาไปยังไงอ่ะทำงานโอ้โหงงเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านคงได้ตกใจละเริ่มแล้ว
ครับผม
ว่าทำไมพี่เก่งทำได้
ก็อย่างที่ผมบอกอะครับคนเรามีเวลาเท่ากันแต่แล้วแต่คนเราจะแบ่งเวลายังไงนะครับ
อือฮึ
อย่างผมก็จะใช้วันหยุดจากการทำงาน มาออกกอง
ครับ
นะครับ ออกกอง
ออกกองนี่คือนอน นอน
นอนกันเป็นกองไม่ใช่
ไม่ใช่
นะครับก็คือมาบ้านงูยิ้มบ้างนะครับไปบันทึกไทยบ้าง
ครับ อ๋อก็สามารถผลิตรายการ
นะครับประมาณนี้
ดีๆนะครับดีมากครับแค่ฟังชื่อ รายการแล้วก็คอน เขาเรียกอะไร concept ก็คือตัว
ครับผม
เกี่ยวเรื่องผังของรายการว่าเป็นยังไงก็น่าดู
ครับ ครับรายการบ้านงูยิ้มก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับสัตว์
น่าชม
จะพยายามพาท่านผู้ชมไปพบกับสัตว์แปลกๆสัตว์ต่างๆนะทั่วประเทศไทยนะครับด้วยทุนอันน้อยนิด <laughs> นะครับ ถ้าเกิดคนที่ดูรายการวันนี้นะครับอยากจะสนับสนุนนะครับ
ก็ได้
ก็ได้นะครับ
ได้เพื่อจะให้มีรายการดีๆอย่างเงี้ยครับให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดู
ครับผม ครับผม
ผมว่าในบริษัทประการเคเบิลน่าจะเป็น คุณพี่เก่งบ้านงูยิ้มนะอันดับหนึ่งนะเรตติ้งรายการนะ
ครับ
ของผมระดับน่าจะอันดับสอง <laughs> ผมลงทุนน้อยกว่าเขาของพี่เขาไปทั่วอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ ครับผม ครับผมไม่ค่อยลงทุนหรอกครับแต่ผมลงแรง
นะ ลงแรง
<laughs> ลงแรง
อาศัยว่ามีคนมาช่วยสนับสนุนเพราะว่าเขาตั้งใจทำงานจริงฮะแล้วก็
ครับ ครับก็ยังมีอย่างรายการมีตอนหนึ่งไปเชียงรายครับไป
ครับ
วนาฟาร์ม
นะฮะ
นะครับก็ไปดูผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนกกระจอกเทศมากมายเลย
ครับ
มีไข่นกกระจอกเทศมาทำกระเป๋าได้
ครับ
นะครับแล้วก็หนังนกกระจอกเทศมาทำเสื้อทำกระเป๋าแล้วยังไปขี่มันอีกขี่มันเลยนะครับตอนนี้ก็สนุกครับขี่นกกระจอกเทศโอ้โหนกกระจอกเทศก็
ขี่ สนุก
พุ่งหน้าดูเลย
แต่ถ้าผมขี่อ่ะนกกระจอกเทศช้ำอะ
นะครับ ขาอ่อน เสร็จแล้วขี่ไม่พอครับรับประทานเขาเลย
แล้วทานด้วยเนี่ยแม
รับประทานเขา เพราะเนื่องจากนกกระจอกเทศเขาเป็นสัตว์เศรษฐกิจเหมือนกัน
่ เศรษฐกิจ
นะครับ แล้วก็
แล้วเหนื่อยไหมอุปสรรคตอนถ่ายรายการแพร่บ้านงูยิ้มเนี่ยเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมตอนไปไม่เหนื่อยครับตอนไปนี่กลับดึกตื่นตีสี่อะไรเพื่อไปหาสัตว์ไปอะไรเนี่ยไม่เหนื่อยครับเหมือนกับอยู่ตัวสนุกอยากจะเผชิญกับมัน
ครับ โอ้
แต่กลับมาหมดรูปครับหมดรูป
เรียบร้อย เรียบร้อย
ครับผมกลับมาหมดรูปเลย
เรียบร้อยเลย แล้วรายการที่สองที่ทำ
เป็นรายการบันทึกไทย
บันทึกไทย
อันนี้ก็เดินทางเหมือนกัน เดินทางก็มีไปนครสวรรค์ไปกำแพงเพชรนะครับนครสวรรค์ก็ไปถ่ายคนที่สะสมเข็มขัดไอ้มดแดง นะครับ
ครับ
มากที่สุดในประเทศไทยเรียกว่ามากที่สุดมากกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปญี่ปุ่นยังต้องมาทำรายการกับเขาเลยอ่ะ
อือฮะ คนนี้ด้วย
คนนี้ด้วยนะครับน่าสน้ใจมากเลยนะครับแล้วก็
โอ ใช้ได้ใช้ได้เป็นรายการที่ใช้ได้นะ
กำแพงเพชรนี่ก็ รายการบันทึกไทยก็จะแบ่งเป็นช่วงๆมีประมาณนอกลู่ด้วยนอกลู่ก็เป็นของแปลกๆอย่างเช่น ชากังลาว
อือฮึ
เขาเฉาก๊วยชากังลาวอยู่ที่ไหน
ครับ
มันเป็นอะไรมันเป็นวุ้นหรือว่ามันเป็นต้นอะไรนี่ก็ไปดูโรงงานเขามาแล้ว
ครับ
หรือว่า ไก่ย่างวิเชียรบุรีโหได้ยินคำว่าไก่ย่างวิเชียรบุรีเยอะแยะมากมายเลย แต่รู้ไหมไก่ย่างวิเชียรบุรีต้นกำเนิดมันเกิดจากเจ้าไหน
ไม่รู้
นั่นน่ะสิผมยังไม่รู้เลย
แต่ที่ฟังมาคือที่รู้ต้นกำเนิดนะเคยได้ยินมาว่าตำรวจสี่คน
ครับ
ว่างงานจากที่เข้าเวรแล้ว
ครับ
มา ทำ
ครับ
พอมาทำเสร็จปุ๊บก็อร่อยทั้งไก่ทั้งน้ำจิ้มทั้งแจ่วเขาอะครับก็เลยเริ่มให้ทางครอบครัวมาย่างแล้วก็เลยออกมาเป็นแฟรนไชส์เราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง
ครับ อ๋อ จริงไม่จริงนะครับดูตามในรายการบันทึกไทย
ต้องติดตาม <laughs> แล้วเขาบอกว่าแหล่งที่ซื้อไก่อ่ะ
ครับ
ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการก็คือไปซื้อเส้น แถวแถวบางเสาธง
มังสาธงครับผม
เขาบอกว่าไก่วิเชียรบุรีเนี่ยต้องไปซื้อไก่ที่นั่นที่เดียว
อ่า
เพราะที่อื่นของปลอม
ของปลอม
เราก็ยังไม่เคยไปตามเหมือนกันว่าไก่วิเชียรบุรีไปซื้อที่นั่นตรงไหน
แล้วคุณยก นายโยรู้ไหมว่าลอดช่องสิงคโปร์เนี่ย แหล่งกำเนิดเกิดที่ไหน
เกิดที่เมืองไทย
อ่าหลายหลายหลายคนคิดว่า
แต่ว่าเคยได้ยินอยู่
หลายๆคนคิดว่าเกิดที่สิงคโปร์ที่ทั้งที่ประเทศสิงคโปร์ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
เกิดที่สิงคโปร์ ใช่เป็นเพราะอะไร
อันนี้ผมถ่ายไปถ่ายรายการมาแล้ว
ต้อง ไปตามอีก <laughs> เนี่ยโอ้โหได้ความรู้เยอะแยะเลย
ครับผม
นะแล้วการถ่ายคอนเซปต์เดิม
คอนเซ็ปต์เดิมใส่หมวกเปลี่ยนเสื้อ
ใส่หมวก เปลี่ยนเสื้อ
อ่า
ก็โอ้โหน่าชมนะครับรายการตอนนี้ก็เริ่มกลับบ้านกลับช่องกันแล้วครับ
ครับ
น้องงูของเรา
ดึกแล้ว
ดึกแล้ว แล้วอันนี้ พี่จะคือแรกๆงงครับ
งง
เข้ามาที่บริษัทไอ้กล่องอะไร
กองอะไร
เสร็จแล้วเห็นไฟเปิด
ครับ
มี ลูก
นึกว่าใครเอาซาลาเปามาให้กินหรือเปล่า
เล็กเด็กแดงนี่ครับโผล่มา เราก็งงอะไรเนี่ยใครก็เล่นอะไรเนี่ยอ๋อของบ้านของพี่เก่งเขาอ๋อเราก็เลยรู้แล้วว่าเขาพี่เก่งเขาจะทำอย่างเงี้ยสองรอบแล้ว
ครับผม อ่า ครับ
ปีที่แล้วก็มีแต่ปีที่แล้ว
ปีแล้วแต่ปีแล้ว
ทำไม่สำเร็จผล
ตากล้องกลัว
กลัวเอาแอบ
<laughs> เอาไปแอบ
เอาแอบโอ้
กลัว เลยไม่ได้ภาพ
ใช่
ปีนี้ครับกำชับเลยเฝ้าเลย2 วัน 2 คืน
ผมเองอ่ะมาที่นี่กลางคืนที่บริษัทจะประหยัดพลังงานก็คือหลังจากเลิกงานเราก็ต้องปิดไฟผมเองก็ไม่กล้าปิด
ครับผม ครับ
เห็นไฟเขาเปิดอยู่ในตู้แล้วก็จะปิดดีไหมเนี่ย
ครับ
กลัวปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวเกิดงูเขาไม่คลอดออกมาแล้วงานเข้าเลยจริงๆเกี่ยวไหมมันอุณหภูมิใช่ไหม
ไม่ก็ ครับผมก็คือที่เราเปิดไฟในห้องเนี่ยเพราะว่าห้องนี้มันเป็นห้องแอร์
อ่าฮะ
นะครับผมปกติถ้าเขาจะอยู่ทั่วไปเนี่ยงูพวกนี้เขาจะเป็นงูท้องถิ่นของบ้านเราอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเขายังไงเขาก็เกิดได้แต่ไอ้ที่มีตายบ้างตัวสองตัวมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับสัตว์ที่มีจำนวนเยอะ
อ้าวเดี๋ยวผมถามนิดนึงเอาเป็นความรู้เล่นๆนะ
นะครับ ครับผม
นอกจากเป็นงูเนี่ยถ้าเป็นไข่ไก่อะ
ครับ ไข่ไก่เนี่ยธรรมชาติอ่ะคุณแม่เขาต้องพลิกไข่
ครับพลิกให้
พลิกครับ
อ๋อแต่ตัวนี้พลิกไม่ได้
สัตว์เลื้อยคลานนี่ทุกชนิดข้ามครับ
อ๋อสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดห้ามพลิก
ครับครับผม
อ๋อแต่ถ้าเป็นพวกสัตว์ปีกสัตว์อะไรเนี่ยพลิกของเขาเองได้
ใช่ครับถ้า
เราก็พลิกเองได้อ๋อ
พลิกเองได้เผ็ดเผ็ดพอสมควร
เป็นนะอ๋อ
<laughs> เผ็ด
<laughs> เอาหาละหาละอ๋อเข้าใจแล้วผมก็เพิ่งรู้นะครับธรรมชาติของมนุษย์ของสัตว์พวกนี้นะครับว่า
ครับผม
เหล่านี้ทำยังไงเป็นพันธุ์นี้เป็นยังไงครับมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับเกี่ยวเรื่อง
ครับผม
การเลี้ยงสัตว์เลี้ยง
การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดรักสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์ก่อนที่จะเลี้ยงเขานะครับเราก็ต้องศึกษาเขาให้ดีซะก่อนว่าเราสามารถที่จะเลี้ยงเขาได้ไหม
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าเอาเป็นภาระนะครับอย่างสมมุติอย่างตอนนี้เป็นภาระวัดมากเลย แรกๆใช่สุนัขแรกๆน่ารักพอหลังๆไม่อยากเลี้ยงแล้วไปอยู่ไหนไปอยู่วัดนะครับก็เป็นภาระ
สิ่งดีๆไม่ไปให้ ครับ
ของวัดนะครับอย่างผมก็ไม่ชอบเพราะว่าเวลาเราจะไปดูความงามของวัดของธรรมชาติไปเหยียบอึหมาซะงั้นเนี่ย
เต็มเลย
ใช่ครับผมวัดไม่ควรจะมีสัตว์ครับ
ก็หนึ่งก็มีใจรักก่อนสองก็คือมีเวลาไหมนะสามก็คือสถานที่
ครับผม ใช่ครับ และอีกอย่างหนึ่งครับการปล่อยเต่านะครับอันนี้สำคัญมากเลย
ครับ
นะครับไม่ควรจะไปปล่อยเต่านะครับเพราะว่ามันไม่ได้บุญหรอกครับ การที่จะไปปล่อยตามวัดหรืออะไรเนี่ยคือมันเป็นบริเวณที่มันไม่มีน้ำถ่ายเท
อือฮึ
สัตว์มันก็จะอุจจาระอะไรลงไปอยู่ในนั้นเป็นสิ่งปฏิกูลนะครับก็
อืม ครับ ยิ่งทำให้ติดเชื้อ
ติดเชื้อแล้วพวกเต่านี้นะครับเขาอายุยืนครับเวลาเขาไม่สบายเนี่ยเขาจะ ทรมานนาน นะครับ
เต่านี่เป็นสัตว์สงวนไหม
เป็นครับ
เป็นเหมือนกันเพราะว่าผมเคยเจอคนที่เขาไปล่าเต่า
เป็นสัตว์คุ้มครอง ครับ
เขาใช้เหล็กทิ่ม
ครับ
ในไปในโพรงหญ้าเขาเดินแล้วก็ทิ่ม
ครับ ครับ
เวลาดังกึกที่เขาว่ากึกเนี่ยเขาจะดูแล้ว
ครับ
นี่คือเต่า
ครับ
คือเขามีอาชีพแปลกๆก็คือที่พี่เก่งบอกคืออย่าไปปล่อยในวัด
ใช่ครับ ครับ
ปล่อยในคลองในแม่น้ำก็ผิดนะเพราะบางทีเอาเต่าบกไป
อันนี้เรา
ใช่ไหม
ต้องดูครับว่าเต่าบกลงน้ำก็ตายครับว่ายน้ำไม่เป็นตายนะครับ
ใช่ เต่าบกก็คือเป็นอย่างนี้
อ่า
ไม่มีพังผืด
ไม่มีพังผืดครับ
ถ้าเต่าน้ำมีพังผืด
มีพังผืดครับ
แต่ก็นั่งสารนี่ครับถ้าน้ำไปปล่อยเต่าน้ำในคลองก็มันก็ว่ายทั้งวันอีก
ใช่ครับ
เหนื่อยอีก
คือจริงๆอย่าไปปล่อยมันดีที่สุด
ดีที่สุด
นะครับผมเพราะว่ามันเป็นการที่ไม่ได้ทำบุญหรอกครับ นะครับ
ถ้าเราปล่อยพงหญ้าล่ะสมมติพงหญ้าข้างริมน้ำ
คือถ้าสมมุติเราเจอเต่ากลางถนนอย่างเงี้ยเราหยิบไปปล่อยอะโอเคแต่เราไม่ควรจะไปซื้อเขามาปล่อย
ข้างคลอง อืม
นะครับ
เพราะว่าเขาอาจจะรอดครึ่งไม่รอดครึ่ง
แน่นอนคุณ
ตายทรมาน
นายโยเคยเห็นตามบ่อตามวัดไหมนะ
ครับเห็นแล้ว
เห็นเต่ามันลอยตายไหม นะครับ
น้ำเขียวดำมั่งแล้ว
แล้วเต่ามันลอยตายหมดเลยนะครับ
มันเป็นสิ่งที่น่าสงสาร
ใช่ใช่ครับมันไม่ดีหรอกครับ
ครับ
สู้เราไปทำบุญอย่างอื่นดีกว่า
ทำบุญอย่างอื่น
ครับผม
ดีกว่านะบางทีเราไม่ค่อยรู้นะครับต้องเอา ประสบการณ์จริงของคุณเก่งนะครับมา
ครับ
เล่าให้ฟังกันนะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณเก่งมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปชมช่วงคลิปดีคลิปเด่นกับบริษัทประกันเคเบิลทีวีนะครับ ไปชมกันครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับรายการคลิปดีคลิปเด่นกับนายโยโกะครับของบริษัทประกันเคเบิลทีวีนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ ก่อนหน้านี้นะครับได้นำเสนอวิธีการกลโกงไพ่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ยังมีกลโกงไพ่ตอนที่3นะครับที่ต้องการให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะครับ ว่าการโกงไพ่นะครับไม่ว่าจะเป็นไพ่ป๊อกเด้งหรือไพ่ต่างๆนะครับ ก็สามารถโกงได้ง่าย ๆนะครับท่านผู้ชมทางบ้านชมกันแล้วก็นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ รวมไปถึงนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับ แล้วก็เอาพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือพี่น้องเราที่มีการเล่นการพนันนะครับ ให้เขาเข้ามาชมนะครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เขาอาจจะเลิกเล่นการพนันเพราะการที่เขาถูกโกงครับ
สนับสนุนโดย เนสกาแฟเรดคัพ ทรีบรอดแบนด์
โอ้โหเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ครับมันมีเครื่องมืออยู่ด้านในครับเราต้องการเราซ่อนไว้ตัวหนึ่งก่อน
อ่ะ ครับ
เสร็จแล้วเราก็สามารถจะเปลี่ยนได้
ออกมาเป็นป๊อกเก้าเลย
ครับข้างใน
เราเปิดดูข้างในหน่อยได้ไหมฮะว่ามันทำงานยังไง
มองไม่เห็นนะซ่อนอยู่ข้างในมา
โอ้โห เนี่ยมันอยู่ในช่องนี้เหรอฮะ
ครับนิดเดียวครับเป็นสายพานครับเนี่ย
สายพันธุ์ไหนอะฮะ
สายพานอยู่ด้านในนี่ฮะ
ไม่ไอ้นี่แข็งๆอยู่
ครับผมอยู่ด้านในหมดฮะปิดหมดฮะ
อ๋อ
เวลาจะเลิกนะฮะเราก็กดออกมาใบที่เราซ่อนไว้
ครับ <laughs> อ๋อคืน
คืนครับคืนกอง
เอาคืนกอง
เวลาเล่นเสร็จเราต้องรีบคืนนะฮะเราซ่อนเสร็จใช่ไหมครับ
เออไม่งั้นเดี๋ยวโดน อ่าฮะ ไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเลิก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 ไปกลับบ้าน
เราก็กดเอาไพ่คืน
เอาขึ้นไปไปกลับบ้านเพราะว่าถ้าไม่คืนเขาไปนับแต่
ใช่ครับไพ่ไม่ครบไพ่ขาด
ไพ่ขาด
ใช่ครับ
โดนกินโต๊ะจีนอีก
แน่นอนครับ
โอ้โหเขาลื้อมาแต่พอเปิดออกมาถ้าคนไม่รู้เปิดออกมาก็ไม่รู้
อันนี้คือกระเป๋า ไม่มีครับไม่มีเปิดมาไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยมีอะไร ไอ้ เล็กทำอะไรเงี้ยเฮ้ย
ใช่ครับ
เฮ้ยดูโกงป่ะเนี่ย
อันนี้เป็นแบบไฮเทคดีกับซ่อนไว้ที่ตัวซ่อนไว้ที่ตัวนี่เขาจับได้เขารู้อันนี้คือกระเป๋า
กระเป๋าโอ้โห
ราคาสูงมากเลย
เลยครับใบนี้กี่ตังค์
ใบนี้ 60,000 กว่าบาทครับ
กระเป๋าใบหนึ่ง60,000 กว่าบาท
60,000 กว่าบาทอ่ะ
อ่ะ
ขายกระเป๋าใบหนึ่งซื้อแหวนได้ว
โอ้นี่ทองหยองเต็มตัวเลยเนี่ย
งนี้
เป็น
1,200,000
ล้านโอ้โห เล่นจนได้1,200,000เลยเหรอ
ไม่ใช่อ่ะร้านแรกหมดเดินไปเจอร้านที่สอง พอดีผมไปดูร้านแรกหมดพอดีผมก็ไปเจอร้านที่สองผมก็ซื้อ
อ๋อ25 บาท
79
79วงนี้79 บาทครับ
ไม่ใช่ราคา1,200,000นะครับ
อ๋อร้านแรกหมด
ร้านแรกหมดไปเจอร้านที่สองมันเลยซื้อมา
โอ้
มันดีครับมัน
มันดี
เวลาใส่นะฮะ
เออฮะ โอ้
เห็นไหมผมใส่แหวนนะฮะใส่ธรรมดาฮะ
อืม อืม
ใส่มือเดียวครับ
ใส่มือเดียวโดยที่ไม่ต้องอะไรช่างเลย
ใส่แบบเซียนฮะไม่ต้องใส่สองมืออย่างนี้นะฮะ
อืมฮึ
ไม่ต้องเลยฮะ หยิบขึ้นมา
ครับ อืม
ใส่ธรรมดา
1,200,000ดีนะ
1,200,000
ดีดี
ไม่ใช่ราคา1,200,000นะฮะ
<laughs> ร้านที่สอง
เอาไม่ใช่คุณวิทยวัฒน์แบมือ
เออเออ
แบมือ ผมให้คุณทิวัฒน์เป็นที่ระลึก
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
ให้ไปเลยครับเปิดดูนะ
75 บาทผมไม่อยากได้หรอก
ครับผมยังอยู่นี่ยังอยู่
ไปอยู่โน่นแล้วอยู่ในนิ้วแกแล้วโอ้โหแล้วโอ้โหเรือนนี้สวยนะเนี่ยเรือนนี้
อันนี้น้องโรเล็กครับ
เอาเลยครับ
ครับน้องโรเล็ก
อะไรโอ้โหมันมีน้องด้วยเหรอฮะ
น้องโรเล็กอันนี้โลละ100ครับ
<laughs>
ตอนแรกบอกโลละ200ตอนนี้เหลือโลละ100 เขาขาย
เรือละ 100อ๋อขายเป็นกิโลกิโลนะมาที่
ช่างกิโลขายดีนี่ขายยังช่างกิโลขายเลยคุณทีวัฒน์
เอาเลยครับ
นี่
<laughs> อ๋อโอเคมีอะไรครับ
ก็มี
นี่อะไรฮะ
น้ำยา
โอ้คิดว่ายานัด
สำหรับ mark ไพ่
เอามากไพ่
mark ไพ่ไพ่ใครก็ได้ครับ
ครับ
เราสามารถจะรู้ได้ว่าไพ่ใบไหนที่เราต้องการอยากจะรู้
ว่ามันอยู่ตรงไหน
ใช่ครับเลขอะไรสมมติคุณเวลาเอามา
สมมติ จะเอาอะไรล่ะทีนี้สมมติว่าเล่น
เลขอะไรฮะ
เล่นดัมมี่
ฮะ
สองดอกจิก
ต้องการ2ตัวจิก
สองดอกจิกนี่เล่นดัมมี่สเปโตสองดอกจิกปั๊บ
นะ
mark ไว้เลย
ผมจะน้ำยานี้ทาลงไปก่อน
ทาที่หลังมือ
ครับไม่ให้เขาเห็นนะครับไพ่มาถึงมือเราก็เอามาป้ายที่นี่ สมมุติเราต้องการรู้เลขตัว2ตัวเต๊ะตัวแหม่มแล้วก็ป้ายเลขนั้น
โดย
คือน้ำยา
ครับ ลองดูนะฮะเอาเข้าไปในกองแล้วดูซิว่าถ้าเราจะเอาออกมาเนี่ย ได้ไหม
ดูนะ
ครับ
สมมติผมจะเอามาสัก10 ใบนะ สับเดี๋ยวให้คุณวิทยวัฒน์ดูนะฮะ
สับไป ครับ
มันจะเห็นโดยที่คุณวิทยวัฒน์ไม่รู้อยู่ไหน
เห็นแล้ว
เอาละครับ ใบไหนครับ
ใบนี้ครับ
เห็นไหมครับคุณวิทยวัฒน์ก็รู้ได้ฮะเห็นไหม
เออ
เห็นไหมครับ
ใช่ใช่ถูกต้อง
เราต้องมีน้ำยาตัวนี้ป้ายฮะน้ำยาตัวนี้
โอ้อันนี้ก็ง่ายๆ
ง่ายครับ
คือ mark เอาไว้แต่ว่าคนอื่นเขาไม่เห็นเหรอเหมือนถ้าป้ายเอาไว้เยอะๆเนี่ย
ใช่แต่ ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ ไม่เห็นนิดนึงเราป้ายนิดนึง
อ๋อไม่ได้ป้ายเยอะขนาดนี้
ใช่นิดนึงฮะป้ายนิดนึงฮะให้กล้องมาซูมดูนะฮะ
นะฮะ แล้ว ครับเนี่ยฮะนี่คือเงาสะท้อนของมัน
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
นะฮะ
เห็นไหม ป้ายนิดนึงฮะเวลาการเล่น
แต่ถ้าป้ายนิดนึงเช่นไปป้ายอยู่ที่
ที่มุมที่นิดนึงครับจะมองไม่เห็น
ที่มุมป้ายใหม่ที่มุมลองป้ายที่มุมหน่อย ปั๊บที่มุมเล็กๆสมมตินะฮะ ปั๊บ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ
เห็นไหมฮะ
มุมเนี่ยครับ
นิดนึงฮะเวลาเล่นต้องป้ายนิดนึงนะฮะ
นิดหนึ่ง มันก็เหมือนกับอันนี้
ใช่ครับ
ป้ายให้เห็นเยอะๆนี่ก็เป็นกลโกงของเจ้ามือหรือเซียนไพ่หรือใครที่เราไปเล่นด้วย
ป้ายเห็นได้เยอะ ใช่คนเกิน ใช่ต้องการอยากจะรู้ว่าไพ่ใบนั้นเป็นเลขอะไรใช่ไหม
ฮะก็ได้อ้าวละครับ
ใช่อันนี้คือน้ำยามาร์คไพ่
มาไพ่ นี่อะไรฮะยาเสน่ห์เหรอครับ
มี อ๋อนี่เหรอครับ อันนี้เป็นคอนแทคเลนส์ฮะ
คอนแทคเลนส์อ๋อใช่ข้างในมีคอนแทคเลนส์นี่ครับมีคอนแทคเลนส์แดงๆอยู่ข้างในเขามีไว้ทำไมคอนแทคเลนส์อันนี้ครับ
อันนี้เอาไว้ดูไพ่ครับคอนแทคเลนส์
แล้วคนใส่ตาแดงๆเข้าไปอย่างนี้เขาไม่มอง
เวลาใส่จะเป็นสีดำฮะ
เอาสีดำมองไม่เห็น
ใช่ครับเวลาใส่จะเป็นสีดำ
ครับ
แต่เวลาดูด้านนี้ จะเป็นสีแดงแต่เวลาใส่จะเป็นสีดำในตาเราจะเป็นสีดำมองไม่ออกครับ
เราจะเห็น
ใส่สามารถจะมองนี่เห็นนี่ได้
อ๋อ
แต่ตอนนี้เราจะให้ดูแว่นแทน
ครับ
จำลองมาเป็นแว่นนะฮะ
เพราะว่ามันเป็นวัสดุประเภทเดียวกันใช่ไหมครับ
เพราะเราเลเซอร์มาแล้วตัวนี้ใช้ยิงเลเซอร์มา
เหรอครับ
ถ้าไม่ใส่แว่นจะมองไม่เห็นเลย
คุณปุ้ยอยู่ไหมคุณปุ้ยอยู่ไหมครับไพ่สำรับนี้เป็นไพ่ปกติธรรมดานะครับ
ใช่ฮะเราต้องการไพ่แบบไหนเราเอาไปทำได้
แต่ได้รับการยิงเลเซอร์เอาไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับต้องดูด้วยคอนแทค